สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวหล้าเนาะ ที่ทำงานนะคะ เพิ่นพากันออกมาหว่านปอเทืองในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มาหว่านที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มื้อนี้ลูกสาวหล้าก็เลยได้มีโอกาสออกมาทำคลิปนะคะ พอดีลูกสาวหล้าก็เห็นเพิ่นขับรถไถดินเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวหล้าก็อยากขับ ก็เลยให้เพิ่นสอนนะคะ บัดนี้เพิ่นก็สอนลูกสาวหล้าว่าเข้าเกียร์ตรงนี้เด้อ เหยียบคลัตช์ตรงนี้เด้อ เหยียบเบรกตรงนี้เด้อ พอลูกสาวหล้าฟังแล้วลูกสาวหล้าก็ขึ้นขับเลยจ้ะพี่น้อง พอขับเสร็จแล้วก็ไถดินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็พากันมาหว่านเมล็ดปอเทืองนะคะ มันเป็นการบำรุงดินบ่พี่น้อง ถ้าปลูกต้นปอเทืองเนาะค่ะเนาะ แต่ก่อนตรงนี้เพิ่นก็ปลูกแปลงผักนะคะ ซึ่งลูกสาวหล้าก็เคยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ คนในหมู่บ้านเพิ่นปลูกผักนะคะ มื้อนี้ลูกสาวหล้าก็เลยได้มีโอกาสมาทำคลิปนะคะ แล้วก็ได้ขับรถไถนำ แล้วก็ได้หว่านเมล็ดปอเทืองนำค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวหล้าก็เลยถือโอกาสนะคะ ได้มาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่าหลายมื้อแล้วลูกสาวหล้าบ่ได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลยได้มีโอกาสนะคะ มาทำคลิป แล้วก็เป็นสถานที่ในหมู่บ้านที่ลูกสาวหล้าอยู่นำค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกสาวหล้าก็ต้องขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่พี่น้องนะเข้ามาเป็นกำลังใจ แล้วก็รับชมรับฟังคลิปวิดีโอให้ลูกสาวหล้านะคะ ลูกสาวหล้าขอตัวไปหว่านเมล็ดปอเทืองต่อก่อนนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ